เพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่หอไตรนะครับ กลางน้ำนะครับ หอไตรโบราณนะฮะที่วัดใต้ต้นลานนะครับ ที่นี่จะมีอะไร ศิลปะนะยุคสมัยไหนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ เข้าไปดูกันครับ เพื่อนๆครับด้านหน้าของอุโบสถวัดใต้ต้นลานนะฮะเป็นอุโบสถหลังเก่านะครับ ก็มีนะครับยักษ์นะสองต้น นะครับ ด้านใน นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ แบบโบราณนะฮะ นะครับ ท้าวเวสสุวรรณสมัยก่อน นะครับ เพราะว่าเป็นวัดแบบเก่านะครับ เดี๋ยวเราไหว้บูชาท่านก่อนนะครับ เพื่อนๆครับเมื่อกี้ผมถามหลวงตาที่ท่านดูแลพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ท่านบอกว่าอุโบสถหลังนี้นะครับ สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะครับ เก่าแก่มากนะฮะ นะ ดูจากศิลปะการสร้างนะครับ แล้วก็โบสถ์เนี่ย ก็รู้ได้ทันทีเลยนะฮะว่าเป็น ศิลปะสมัยนะครับรัชกาลที่3นะครับ นะเก่าแก่สวยงามนะครับไม่แพ้วัดแถวในกรุงเทพมหานครและก็แถวอยุธยาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่างๆกันครับ เพื่อนๆครับ อันนี้คือบริเวณนะครับนะ รอบพระอุโบสถนะครับ ฝาผนังโบสถ์ นะครับก็จะเป็นรูปต่างๆนะครับ สวยงาม ศิลปะนะครับ แบบ สมัยรัชกาลที่3นะครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ครับเพื่อนๆและอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ผมค่อนข้างชอบนะครับของวัดใต้ต้นลานก็คือ นะครับเป็นสถูปเจดีย์อะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจนะสร้างสมัยรัชกาลที่3เหมือนกันนะครับนะ อยู่บริเวณด้านหลังพระอุโบสถนะครับหลังเก่า นะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันนะฮะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมไม่ทราบแต่ผมชอบมาก เป็นเจดีย์เก่านะครับเหมือนกับ สมัย ไม่ใช่สมัยครับขอโทษ วัดโบสถ์นะครับแต่ว่าอันนั้นน่าจะเก่ากว่าหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับเพื่อนๆดูตั้งแต่ฐานเห็นไหมนะฮะ แล้วก็เหลี่ยมขึ้นไปนะฮะ เป็นทรงที่สวยสดงดงาม นะครับ นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะฮะ ถ้าเป็นงานศิลปะเนี่ยก็น่าปั้นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับเพื่อนๆนะ เขาบอกว่าหอไตรกลางน้ำนี่สามารถขึ้นได้นะฮะ นะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดู นะครับ ว่าขึ้นได้จริงไหม นะครับ เดี๋ยวหักเหมือนกัน <laughs> โอ้โหใหญ่โตนะครับไปขึ้นไปดูกันดีกว่าโอ้เพื่อนๆไม่น่าเชื่อนะฮะยังเข้าขึ้นได้อยู่จริงๆด้วยนะฮะ นะแต่เก่าแก่หลายร้อยปีแล้วต้องระวังนะฮะ ข้างล่างมีปลาตัวใหญ่มากเลยเมื่อกี้ผมเห็น นะฮะ ระวังนะ นี่ของกุญแจฮะเป็นกุญแจแบบโบราณนะครับเพื่อนๆนะครับ คล้องไว้เฉยๆนะฮะ เดี๋ยวเราเอาออก เปิดเข้าไปดูด้านใน สวยงามครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูที่อื่นกันต่อครับเพื่อนๆจุดนี้เป็น จุด ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับปราง ประธานทรัพย์นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังของท้าวเวสสุวรรณว่าจะมีอะไรกันนะฮะ เห็นเมื่อกี้หลวงตาท่านบอกมา ก็ฟังไม่ถนัดครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงพิพิธภัณฑ์ นะครับหอพระทองคำสามพี่น้องนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ
ของท่านไว้
อ๋อ
อันนี้เป็นร่างของท่านแล้วเขาเอาปูนมาพอก ท่าน ก่อนนี้ท่านเข้าฌานอะไรได้ไงท่านบอกไว้
อ๋อก็คือว่าพอท่านเสียแล้วบอกว่าให้เก็บร่างไว้
ท่านนั่งสมาธิแล้วก็มรณภาพ
อันนี้คือ
เป็นนั้นของท่านมีกระดูกอะไรอยู่ในนั้นอยู่ในร่างก็เข้าปูนโยมก็เอาปูนมาพอก
อ๋อคือเป็นกระดูกใช่ไหมฮะไม่ได้เป็นร่างเผาไปแล้ว
ไม่เผาคือเขาเอา เขาสมัยก่อนเขาต้มแล้วเอากระดูก
อ๋อแล้วทีนี้ก็เป็นเหมือนกระดูกเป็นโกศแล้วก็วางไว้ตรงกลาง
ไม่ได้เป็นโกฐมันกระดูกหมดนะคือเหมือนสมัยก่อนคือเอาคนไปต้มน่ะ
ครับ
ต้มแล้วเอาหนังอะไรออก
ก็เหลือแต่กระดูก
อืม
อ๋อก็คือเป็นกระดูกอย่างนี้แล้วก็หล่อทับไว้
อืม
อ๋อครับครับครับ
ก่อนนี้ท่านเข้าฌานอะไรได้ไงท่านสั่งไว้
อืม
แต่ก่อนท่านมรณภาพท่าน
ครับผม แล้ว ไอ้นี่แหละฮะ ท่านอยู่สมัยรัชกาลที่3อะฮะหรือยังไง
อืม
บอก
พักนี่ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออแล้วองค์ที่อยู่ถัดออกไปอะฮะที่เป็นพระอันนั้นพระเก่า
พระเก่านี่มันขึ้นกรมศิลป์ไม่หมดแล้ว
อ๋อสมัย อยุธยาหรือ
ไม่
รัช
วัดนี้ยังสร้างรัชกาลที่3เลยไม่อยุธยา
อ๋อรัชกาลที่ 3อ๋อครับครับครับ อืมครับเดี๋ยวผมไหว้ท่านหน่อย ครับเพื่อนๆและด้านในนะครับก็มีพระพุทธรูปนะครับสมัยรัชกาลที่3นะครับแล้วก็มีของเก่าโบราณ นะครับเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นะจะสังเกตว่ามีพระแกะสลักจากไม้ได้ด้วยนะฮะคล้ายๆหลวงพ่อติ้ว นะครับ ก็เมื่อกี้ถามหลวงพี่อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ก็คือชุมชนคนลาวนะครับนอกจากมาที่บริเวณ วัดหัวถนนแล้วนะครับก็มาที่บริเวณวัด ใต้ต้นลานด้วยนะครับ ส่วนพระที่เป็นพระเก่านะฮะพระทองคำนะครับที่ว่าเมื่อกี้เราผ่านมาว่าเป็น วิหารพระทองคำเนี่ยคือเป็นพระสมัยรัชกาลที่3นะครับมีงานสมโภชทีหนึ่งเนี่ยเขาถึงจะเอามาเขาฝากไว้ที่ธนาคารเพราะว่าที่วัดเนี่ยเขากลัวหายครับ มีการ ขโมยกันอยู่เรื่อยฮะนะครับนะตู้บริจาคนะครับก็ยกกันไปนะฮะก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับอย่าทำอันนี้เป็นไม้เท้าของหลวงปู่นะฮะไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ ครับ ครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวัด นะครับ ใต้ต้นลานนะฮะก็บรรยากาศดีนะครับเป็นวัดเก่าโบราณนะครับสมัยรัชกาลที่3นะครับ ก็นะครับมาเที่ยวสถานที่นะครับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ก็ดีนะฮะ หรือสถานที่นะครับนะ ที่ไม่เป็นประวัติศาสตร์ก็ควรจะอนุรักษ์ไว้นะครับอย่าทำลายนะครับ เพื่อให้รุ่นหลังนะครับได้ดูนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับในช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับครับเดี๋ยวเราไป นะครับที่อื่นกันต่อครับสวัสดีครับ